โยสวัสดีครับ ผมน้าบั้งรถเบนซ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ นี่เลยคันที่อยู่ด้านหลังผมครับ เป็น CLE ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus Coupe นะครับ และคันนี้จะเป็นสี Alpine Grey Solid นะครับผม คันแรกเลยครับที่ผมจะไปส่งมอบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมขอขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่ตัดสินใจนะครับผมแล้วก็สั่งจองกับน้าบั้งรถเบนซ์ครับก็คือยังไม่ได้เห็นรถเลยนะครับยังไม่เคยเจอน้าบั้งเลยนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการมากๆครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับนี่วันนี้ก็จะไม่ได้มารีวิวรถนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยว ผมก็จะพาชม รถรอบคันสักแป๊บหนึ่งนะครับไปไปชมกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับของรถคันนี้ครับต้องบอกว่า ชุดแต่งเขาสวยมากๆครับนี่คันที่เป็นสี Alpine Grey นะครับนี่ไฟหน้าครับ Digital Light ตัวท็อปนะชุดแต่งแบบ Night Package ครับตอนแรกคิดว่าค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณสักห้าล้านกลางๆนะครับผมเปิดตัวมาประมาณ ห้าจุดสองห้า ล้านนะครับโอ้โหนี่ดูโลโก้ครับ เป็นโลโก้ Alpha Tabac นะนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับลูกค้าตัดสินใจทำ wrap ใสกันรอยนะครับกับน้าบั้งรถเบนซ์ด้วยครับจากบริษัทโทปาสนะครับประเทศอังกฤษครับผมนะมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับ นะครับโดยเรามีช่างมืออาชีพนะครับที่จัดทำให้ได้ก่อนรับรถเลยครับ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบดำด้านแบบนี้นะครับผมเป็นสี สีดำด้านนะครับแล้วก็เป็นตัว Y นะครับเบรกสีแดงนะครับสี่ pot ด้านหลังอีก pot หนึ่งนะครับ ชุดแต่งครับ Turbo โฟร์ แมติก นะครับ ฝากระโปรงหน้าครับมีรูระบายอากาศสไตล์แบบรถ racing นะครับ นี่คันนี้ติดฟิล์มด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอบคัน แปดสิบ ครับผม เดี๋ยวลองเปิดและปิดประตูให้ดูครับ นี่ โลโก้เบนซ์นะครับโผล่มาจากกระจก ข้างนะครับทั้งสองฝั่งเลยคันนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่และ รุ่นนี้คือแบบไฟท้ายสวยมากๆครับเพื่อนๆรุ่นนี้จะเป็นแบบ wide body นะครับซึ่งจะ มีความกว้างนะครับของตัวรถมากกว่ารุ่นที่เป็น CLE สามร้อย ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่สปอยเลอร์ลิปมาให้แบบนี้นะ นะครับ นี่โลโก้โทปัสนะครับ เพื่อนๆลองสามารถ search ดูข้อมูลได้ครับเขาทำไม่ว่าจะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์นะครับ Ferrari Lamborghini นะครับ Porsche นะครับทำหมดแล้วครับ Bentley นะครับ Rolls Royce นะครับผม นี่ให้ดูความที่เป็นแอนิเมชัน นะครับโหไฟวิ่งไปกลับครับ ท่อด้านล่างนะครับจะเป็นท่อสองฝั่งนะครับผมซึ่ง ตัวนี้จะเป็นปลายท่อคู่นะครับจริงๆท่อจะมีฝั่งละหนึ่งท่อนะครับ แต่ว่าจะมีปลายท่อคู่ให้ครับผม โอเค รถสวยมากๆครับ ดูด้านในอีกสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปมหาสารคามครับ ใครที่อยากให้น้าบั้งไปส่งรถสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยครับ นะครับ นี่พวงมาลัยครับที่เป็น AMG เอ่อ Steering Button นะครับผมเป็นหนัง Dinamica Micro Cut นะครับ ตัดสลับกับ Nappa Leather นะครับ ขอ on ไฟนิดนึง ปั๊บ ข้างในไฟ Ambient Light สวยมากๆครับผมเป็นเบาะนะครับ นี่ Artico Man Made นะครับ ตัดสลับกับ Dinamica Micro Cut นะครับ belt แดงแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้าบั้งจะนั่งเครื่องตามไปนะครับ นี่ scuff plate เป็น AMG นะ ไป เดี๋ยวเดินทางกันดีกว่าครับ เจอกันที่มหาสารคามครับ โอเคครับ ตอนนี้รถสไลด์กำลังจะขึ้นเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ นี่เดี๋ยวรถจะเดินทางไปก่อนผมนะ นะครับ คันแรกในมหาสารคามครับ โยสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ หกโมงเช้านะครับ ก่อนไปส่งมอบที่มหาสารคามครับ ตอนนี้รอเครื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ มหาสารคามไปกัน ก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบที่มหาสารคามนะครับ นี่ตอนนี้กำลังเที่ยงๆเลยครับ นะครับ อยู่ที่ร้านตำกระเทยนะครับ พอดีลูกค้าแนะนำมา เดี๋ยวมาลองไปกินดูว่า รสชาตินะครับ จะแตกต่าง กับที่กรุงเทพหรือเปล่า น่าจะแตกต่างแหละ เพราะเป็นอาหาร พื้นที่ที่นี่นะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลย let's go โอเคครับ ตอนนี้มาสั่งอาหารในร้านตำกระเทยนะครับ ที่มหาสารคามนะครับ ลูกค้ารี recommend มาครับ ต้องมาชิมสักหน่อย นะครับ นี่ ตำป่าไก่ทอด นะครับ ต้มยำน้ำข้น แล้วก็ยำ นะครับนี่ยำกุ้ง นะครับไปเดี๋ยวน้าบั้งชิมดีกว่า วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะ พา รีวิวอาหารกินดีกว่า ไปลอง ลองชิมตำก่อน อืม ตำอร่อยมาก รสชาติดีอ่ะปลาร้าดี นี่นะทุกคน ปลาร้าแบบดีมาก เอ้ยไม่เหมือนที่กรุงเทพนะ ที่นี่แบบต้นตำรับ ที่นี่แบบว่าเป็น feel ต้นตำรับเลยครับ ไปเดี๋ยวขอตัวกินก่อนเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยนะครับ ประมาณสองทุ่มกว่าครับผม วันนี้ก็ส่งมอบรถเรียบร้อยนะครับ ได้เห็นลูกค้ามีความสุขนะครับ ผมที่ได้รับรถคันแรกก่อนใครเลยครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้น้าบั้งไปลุยที่ไหนครับผม กดพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันครับ